เราก็ขึ้นเรือคาตามารันมานะครับเรือลำใหญ่เพื่อ รอขึ้นสปีดโบ๊ทที่เพื่อจะข้ามไปยัง เกาะกระดาษ ตอนนี้ก็เรือสปีดโบ๊ทก็มา เทียบเรือคาตามารันเพื่อจะ รับนักท่องเที่ยวนะครับขึ้นสปีดโบ๊ทไปยังเกาะกระดาษนะครับ ขึ้นมาที่เกาะกระดาษแล้วนะครับ จากลงเรือมาก็จะมาขึ้นรถ แทรกเตอร์รถไถ นะครับหรือว่าที่นี่เขาเรียกว่ารถอีแท็ก อีแท็กนะครับก็จะเป็นรถไถนะครับลากเทเลอร์ นะครับ
มาจับฉลากอย่างเดียว อยู่ดีๆทุกทุกอันจับฉลากตอนสุดท้าย จับฉลากเป่ายิงฉุบ
ตรงนี้ก็จะเป็นชายหาดเกาะกระดาษนะครับสำหรับเกาะกระดาษนี่ก็เป็น เกาะที่ มีลักษณะเด่นก็คือเกาะจะเป็น พื้นราบนะครับคล้ายๆกับกระดาษนะครับจึงเป็นที่มาของ เกาะ กระดาษนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น นี่ครับเป็นมีต้นมะพร้าวนะครับเป็นจำนวนมากนะครับบนเกาะแห่งนี้นะครับ ซึ่งเกาะกระดาษนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือในบนเกาะนี้ครับ ก็จะมีต้นกระดาษนะครับ กระดาษต้นกระดาษก็คือจะสะกดด้วยดอเด็กนะครับ ต้นเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับ คล้ายๆต้นบอนต้นเผือกนะครับ เขาเรียกว่าต้นกระดาษดอสะกดด้วยดอเด็กนะครับ ดาษแต่ว่าถ้าเป็นกระดาษก็จะสะกดด้วยสบฤษีนะครับ ลักษณะภูมิประเทศนะครับ ก็คล้ายๆกระดาษนะครับ ด้านหนึ่งนะครับ ด้านหนึ่งก็เป็นพืชนะครับ มีพืชชนิดหนึ่งที่ว่ากระดาษเกิดสำหรับเกาะนี้นะครับ ก็เป็นเกาะที่มีโฉนดนะครับ ซึ่งในช่วงหนึ่งนะครับ เป็นยุคล่าอาณานิคมของฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งมีความสนใจพื้นที่แห่งนี้นะครับ ทางพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ จึงพระราชทานโฉนดนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ ว่าตรงนี้มีเอกสารสิทธิ์มีเจ้าของนะครับ ไม่ให้ฝรั่งเศสหรือใครมายึดเอาได้ง่ายๆนะครับ พื้นที่ก็จะราบก็จะเต็มไปด้วยต้นมะพร้าวนะครับนะครับมะพร้าวอายุน่าจะเป็นร้อยปีนะครับ ดูจากความสูงนะครับ น่าจะมีสักสามสิบเมตรยี่สิบเมตรสามสิบเมตร และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวในเกาะนี้จะมีต้นไทรเป็นจำนวนมากนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ และจุดเด่นและไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือตรงนี้จะมีกวางนะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกเกาะอย่างนี้ว่าเกาะซาฟารีนะครับ เพราะว่าเป็นที่อยู่ของกวางนี่ครับ ก็จะเป็นทางเดินสำหรับนักท่องเที่ยว ส่วนใหญ่ก็จะนั่งรถอีแต๊กนะครับ นั่งรถไถลากเทเลอร์ เพื่อมาเพื่อขึ้นขึ้นจากเกาะกระดาษ แล้วก็จะไปชมเกาะขายหัวเราะ